เอาแล้ว
หากับเขาวเที่ยงพี่น้อง
หาแนวกินแล้วเออเออเออใส่กุ้งออกมาอย่าง
ที่อยากมาใส่กุ้งอยู่นี่
มือตกซาซะเลย เอาเลยดิ ทันเถอะวะ เอา อันนี้อันนี้ไฟไฟยังเนี่ยไฟรอแม่งวะ อุ้ยมาอยู่ดีล่ะ แก้วแก้ว ฝนก็ตก
เอาบาทเดียวพอเนาะ
เออ บาดพระ <laughs> เฮ้ยเถอะปลามันขึ้นแล้วนั่นนะ
ใช่หัวเนี่ย
เห็นแล้วนั่นนะบูตาก่อยแน่คนนะ ตกสา แตกวะเนาะเนาะ มันมีแต่ปลาตะเพียนนี่ปลาปลานิ่นก่อนนี่ นี่นี่นี่
เพี้ยนเหรอแกพี่กัน ช่วงนี้
นี่ครับเป็น ปลาตะเพียน ปลาปล่อย
มาไปแหย่งไม่หรอ
เอามันก็หน่อยเถอะวะ
มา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 
จอบบอน
ปลากิน ปลาอย่างนี้
ตัวใหญ่น่ะ บาทเดียวพ่อครับ รุ่นนี้
โอ้ยเขา
เอาเถอะเฮ้ยมันเป็นตัวหน่อยว่ะ
เอาอีกแค่นี้เอาอีกแค่นี้
มันสิหลอดตานั่นไหมตาแหไหม มดพอดีอาหาร เฮ้ย เฮ้ยน่ะถิ่มลงไปเลย
โอ้ยว่าเหนียเลย
แก้วแก้วแก้ว
เลย
สาวเลยบัด แก้วแก้วคนว่า
เจ้ายังอยู่ทั้งหยา
พุ่น บ้านเอานกขุมเลยบู <laughs> บ่ถือหรอก พุ่นเปิดเมื่อแล้วตีนแฮ ลากไปเลย แก้วพะนะ เอามีไฟขึ้นแล้ว ไฟลงแงวะ โอ้ย
สิว่าตัวบ่
มาถึงมันตัวน้อย มันต้องมองปลาตะเพียนเฮาหันไหม แก้วโอ้เสียงบอลใช่ปะ แก้วเลย ไปแล้วครับ ของยาโอ้ อ้าวตีครับโอ้ยยังงามครับเห็นว่าบูบ่เห็นดอก สุดยอด โอ้โอ้โอ้
สามบุญอ่ะ
สามตัว สี่ตัวผุนตัวหนึ่งมันหลุดออก โอ้ยแก้วโอ้ยปลาจีนวะ
นี่ละ
ปลาจีนปล่อย บ่
ทำให้
เสียยังกินหรือบ่กินมันตัวหน่อยไหม กินได้ที่เก้าครับ
พูดจังไดล่ะ
สร้างขึ้นโอ้ปลานั่น ปีนแหขึ้นไหม วางลงเออ นี่แล้วแก้ว นั่น โอ้ยเอาล่ะเดี๋ยวปลดปลาก่อน
นี่ครับพี่น้อง ได้ประมาณนี่ละเอาพ่อกินครับผมว่านแหบ่แตกซ้ำนี่แหละครับผู้เบาบ้านนอก
แตกอยู่
ว่านแหบ่แตก เราจะไปเฮ็ดกับข้าวกินครับผมเดี๋ยวไปกินน้ำกันครับผม นี่ครับพี่น้องพอพวกหัวปลาครับ
ตำหุ่งตำหุ่ง
ย่ำมาเรียบร้อยครับผม นี่ครับปลา กำลังสิ เข้าเตาแล้วครับ จั่วจั่ว อร่อยจับจับเป็นวะ
งัดตัวเนาะ
โอ้ยที่เด็ดเลยพี่น้องเอ้ยนี่ครับ ตำบักหุ่งถอดใหญ่เนาะ อร่อยจับจับเนาะแซ่บๆ
ทั้งมือเลย ปลาหิมะ
นี่ปลาเห็ด
ปลาหิมะเออเออ มาทุ่งมือเข้าหลังเลย
นี่ครับโอ้เดี๋ยวมากินข้าวน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ
ไทยไทยไทย เห็นไหม
จับจ้าบน้ำกันเด้อ
นี่คือปลาไต ไปเลย
พูดเลย ว่างเลย
มาเนี่ย
ว่างเลยดิ
เอาบ่บ่ปิ่นบ่เอาคุยไข่นี่ก่อนขนาด
อืมว่างเลยดิ กินมันหยัง
มันยังหีบบ่หนีบใส่เว้ย
บ่เดี๋ยวว่างเลย เดี๋ยวเอาแนวพริกเอา
ติดดิ
<laughs> โอ้โหถึงใส่ดอก
ไอ้เนี่ยหอม ว่าเขาวะ
ก็ใส่หม่องผ้ามันตัวน้อยหน่อยๆก็พอเออ
ไง ดินวะเนี่ย
บ่ดอกตี ตัดออกหลายโต
นี่ยัง แม่เขาก็คือเนี่ย
เออนั่นละ
มา เออ ปาก
นี่พี่น้องมากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย
ขี้ขาวมั้งวะ
อืม
สิเลี้ยงเลยเนี่ย
แม่น เจ็ดเจ็ดแต่มันออกเจ็ด หัวใจ
หวังว่าหันแล้วมันออกครับ
กูก็จะบ่ได้ดอก
เดี๋ยว
แจ๋วพี่น้องแจ๋วมาเด้อครับผมหวานที่นี่
คนมันหลายมันเห็ด เขาลงมาให้จะหาดอกเลยเด้อ
อืมพริก
มันบ่ออกแล้วมันย่ำหรอ
บ่ว่าพี่นาพุ่นละก็ตายจากกันเลย
มันสิยั่งบ่ล่ะยายมันอยู่ฮอดปีหน้าบ่
พี่นาผลวัดที่ย่ายวะ
คนบ่ตายนาอี
เออเดี๋ยวพี่น้อง
มันเห็นแต่ความรักบ่
พร้อมกัน เออมาเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้น้ำลายแตกเลย
สมๆนี่เอ้ยมันกระสุดเท่านั้นล่ะ
เราปลาเด็ก
ไอ้กูว่า
ถือว่าใส่ใส่ร่างหัวข้าวเดียว
อืม
อันเทศอันนั้นเทศจานตึงเลย
มันบ่
อืม
ว่าเปื้อนนั่นหรอ น้ำล้างข้าวเดียว
บ่ตวง สูตรกะ
พูดกะเอาไปไหนย่ายใส่น้ำมันนั่น
ไป
เออปุ๊บ
ผัดทั้งวี่นี่
ผัดเด้
นี่เห็ดเผ็ดเด้อ
หืม
บ่เผ็ดบ่เสียบเลยยาย
แม่น
โอ้ยแล้วแค่ซื้อเราเอาน้อยเดียวพอจับปลากันแล้ว
นี่ของแท้
คนคน
ของแท้ของเจ้ามันบ่ใหญ่นี่
อืม
เออ ยำน้ำโบโลด
หืม แล้ววิตามิน
บ่มันเห็นสีขาวมันเบาออก
อืม เอาตัวมันซื่อ
น้ำให้ยังน้อยยังหอม
โตมันไปสี
ลิ้นน้ำใส่ตัวร่างกลางเด้อ
ตำของมันเลย โอ้กลางเปื่อยเหรอปานนี้เหรอจักปีเหรอ
บ่เปื่อยดิ
หรือ
บ่แดดมันใส่ไปเรื่อยๆดิ
<laughs>
ปลาหน่อยอยู่นี่
ติดคอดิ
มาแล้ว
ลิ้นน้ำใส่น้ำ
เย้
ใจแล้ว
เออ
ได้ยังวะเอาคนละ นี่เอาสุดๆเถอะ
อันเข้มมันเอาขึ้นบ่ได้
โอ้ยต้องมาเสียงหน่อย
โอ้ยหัวหัวหัวปลาครับพี่น้อง
โอ้ยอยากให้กินข้าวกล่องเลย
กินของกองไหนก็ดีครับกันเนาะ
กำลังเลยจักลอยหมู
ชิมก่อนเลยบ่
เอามือแกะกะลูก
เป็นไง
เดี๋ยว
เจียวเพิ่นว่า เดี๋ยวปลาสุกรอคนครับ
อยากกินเพียว่ะ
ปิดจากข้าวก่อนพี่น้อง
ต้องบักหน้าเราคือผสมว่ะ
โอ้ยสุกแล้วมาแท้
เออนี่ครับผม
กินปลานี่บ่สุกจังได
โอ้ย
ตา
เก็ดหิมะวะ
ตา ตาขาวนี่เอาเลยเพิ่นว่า
นี่แหละปลาเก็ดหิมะ ปลาหิมะ นั่นโอ
นี่สุกแล้ว
้ เกือบดำ
ที่มาขามได้อีกเอา
เออปลาคามเปียกเลยอืม
ผมทำให้ยัง
นี่บักสุมละ
อืมอืม
เดี๋ยว
จะมันสุมหลายมันสิบ่แซ่บ
ล้างมาสมไม่ได้
แจ๋วพี่น้องแจ๋ว
นี่ยังแน่นี่
เสียพอดีนั่นน่ะ
ลูกลูก
กับบักนาว
นั่งนี้
แจ๋วครับแจ๋ว
กูอยากเห็นโทรศัพท์ดอก
ครับอยู่ในห้องขา
เอ้ยตัวนี้บ่ถือไฟป่ะ
แล้วหนึ่งเขาโดน บานเลย
มันเละบ่
หนึ่งดูเล่นกับบาน
เรื่องในยาเท้าเป็นแต่แสบบ่ล่ะฝีมือ
หัว
โอ้ยแน่นอนเลย
ไอ้พัน
ของแท้
อร่อยยั่วๆจับจับเลยกูชิมมึงแล้ว
เฮ้ย ซิมเบิ่งแล้ว
เออกูแตะมือ
ตำขั้นเลยเลี้ยวอยู่ทิ่มมาแล้วเนี่ย
ก็กูกูมือร่วงลงเลยแตะ
ซิมน้ำแล้วมันบ่ อืม
ว่าซ้อนคือสูหรอก
ตำบักหุ่งเฮาใส่กระมังนั่นเลย
อืม
นี่ก็ได้อันนั้นก็ได้
ใส่กระมังนั่นแหละ
โอ้ย
ถามนี่สิ
โอ้ยสีแม่ คัก
ครับผมได้เปิดแก๊สตัวนี้
ซิมบ้องซิมเนาะยายเนาะเอาเลยเนาะ
ไม่ต้องที่หรอก
ซิมออก
นี่อ่ะ
ที่พรำยังสาเวลา
เขาเอิ่นคนบ่มีฝีมือหันมาซิมไอ้กันซิม
ขวดลง
นั่น ปาดโถ
โอ้มันสีแล้วเป็น
ว้าย
เอ
คัก้
ย
เขียวชุดนี้มันยัง
ซิมึงอ่ะ
นี่
มึงเป็นไงครับ
อืม
สุดยอด
ถามรวดเลย
จับจับบ่
เอาอีก
อือซื่อๆเอาโอ้ยนั่นผู้เฒ่า
ต้องเดี๋ยวเดี๋ยวน้ำปลาหน่อย
กินหมากไล่เนี่ยปากมันหนา นี่ดิ
มันเบิดดอก
มันคือโอ้นี่แก้ว
นี่พี่น้อง แจ๋วแล้วครับ
เอาตัวนี้มันคือว่าขาว
มามันยันก็บ่ยิ
สุกแล้วสุกแล้วสุกแล้ว
ฮะแม่นบ่
อืม
ตัวนั้นดิ
สุก
ปลาหวานบ่เนี่ย
สุกหมดละ
นั่นคือสาไปนี่ โลลงสองพันเงิน
ว่ะ
เอ้ย
บ่โอ้ของแม่นแล้วเนาะมันถือดีแล้วเนาะ
ไปเห็นดอกไปแดก
นี่แหม่
ว่าท่านสุกมาไหนใส่นี่
เออ มันขาวมัน ปลาอีกตัวหนึงดิ ปลาตัวหนึงดิทำไมเนี่ย
ได้เบิ่งอยู่ อ่ามาเด้อพี่น้องมาที่นี่ มาจวดน้ำกัน <laughs> จวดจวด
อืม
เนื้อหวานเนาะปลาใหม่ๆ
พอดีเลยอะ
ผักเลย
มันบาน
อืม อืม
อืม
เขาทาปานเลือก
เอามาครับ ทอดตำหูอ่ะ ครับ
เนื้อหวานเนาะ ปลาใหม่ไหม
อืม
เออแค่น้ำตาลนี่บ่
ไปหน่อย
อืม
เดียว อืม มันเละ
จ้า
เมียง
ออกหูพี่น้อง
ก็ดีแล้วทำเนี่ย อืม เพี้ยน
ถูกใจกูเลยก็แชร์เด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้มามามากินข้าวน้ำมันครับผม อืม ได้ก่อน
เนาะ